ว่าไงลูก ขาวว่าไง หนาวไหม อุ้ยหนาวครับพี่น้อง ตอนเช้าๆสวัสดีทุกคนครับผม อุ้ยหนาวหนาวหนาว ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ครับทางร้อยเอ็ดหนาวมากๆเลย หนาวคักหนาวคัก ลมอากาศเย็นมากครับผม ตอนเช้าๆ กะ สิไปขายของครับผมสิไปตั้งร้านให้แพรวาก่อนตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้เน่ๆบ่ได้ไปโรงเรียนครับผมเพราะว่าเอ่อ ทางโรงเรียนเขาเจ้า หยุดเครื่องมือก็เลยตาหน่อยก็เลย เอ่อบ่ได้ให้เพิ่นไปครับผมเพราะว่าคุณครู ท่านคุณครูเพิ่นเพิ่นเขาเจ้าไปประชุมอิหยังบุ เขาเจ้าก็เขาเจ้าเปิดเปิดอยู่เปิดเครื่องมือแต่ว่า เปิดเครื่องมือตาหน่อยเลยบ่ได้ให้ไปครับผม อ่าเพราะว่าช่วงบ่ายคุณครูเขาเจ้าไปประชุมกัน ตาหน่อยเลยบ่ให้ไปก็เลยให้หยุดเลย ถึงอากาศมันหนาวพร้อมพี่น้อง ตอนเช้าๆอ่ะแพรว่าเตรียมไส้กรอกครับผมอุ้ย ไส้กรอกแพรว่า สุดยอดเลย เนี่ย เพราะว่าย่างก็ง่ายจังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่ามันมันล่มแม่เมื่อคืน ก็เลย
นี่เดี๋ยวใส่ปุกนี่วะ
นี่เอาฝาครอบไว้ครับผมเอาหยังเต็งครับอืมพึ่งไว้ครับผม
ใส่ปุกนี่แล้วมั้งเฮ้ย
ฮะ
ใส่ปุกนี่แล้วมั้ง
เอาเทกระบอกกลับไปกลับมาบัดนี้
เออ
ใส่ปุกนี่ก็ได้โอ้ยเทออกบัดนี้ ดองที่แรกเพิ่นดองใส่ปุกนี่ไว้เด้
ว่ามันบ่งามกับปุก
โว้ยมันงามคือกันล่ะแม่ คันซั่นเจ้าเอาจะน้ำ เออ
บ่มันก็บ่คือ
ฮะ
มันก็บ่สวยงาม
เอา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อือฮึ
อะ เดี๋ยวจัดของจัดหยังก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข่าวดี ข่าวดีที่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ข่าวดีก่อน
ข้าวดียังเนาะ
ฮะ
ข้าวดียังเนาะ
ข่าวดี ดีใจอยู่ อะ เพราะว่าตาหน่อยสิไปตั้งร้านให้เพิ่นเดี๋ยวจัง เอ่อ หิวไปไหวบ่เรา ฮะแม่
บ่ไหวแล้ว เอาใส่หน้ารถก็ได้ดอก
นี่ ฮะ
ใส่หน้ารถ
เออ
เจ้าอย่าลืมไม่ขีดทานเลย
เออเออหลายอย่างอยู่
จ้าใส่ทานก่อน เตรียมของก่อนจ้า
มื้อนี้เฮ็ดจักขอบเนี่ย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าหกสิบนี่ล่ะมื้อนี้ มื้อวาน เพิ่นแช่เอ่อวุ้นเส้นน้อยโพด ก็เลยได้ผสมหมูผสมนั่นเข้าไป ก็เลยได้ห้าสิบกว่าข้อ ขายประมาณมื้อละห้าสิบหกสิบนี่ล่ะพี่น้องมื้อใดยัด มื้อใด
เมียอีแท้ๆได้งัด
เออมันเมียก็ได้ห้าสิบหกสิบก็
มันหกเลย
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ หักทุนกำไร แล้วก็เหลือร้อยสองร้อยก็ยังดี
ยังดีกว่าบ่ได้
อืม ยังดีก็
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆ จัดของ เพิ่นก็จะเอาไปเสียบไม้ ไม้ก็อยู่พุ่นละอยู่ร้านพุ่นละ อันนี้คือ เฮามา เฮ็ดลูกชิ้นเตรียมของไปเอ้ย <laughs> ไส้กรอกเตรียมของไปซื่อ ส่วนร้านเฮาก็เข็นรถมาก่อไฟ เพราะว่าเตาตะหน่อยเอามาล้างแล้วแต่มื้อวาน
เตามันต้องล้างเลย
อืมเตาเตาเตามันมีน้ำมันแหมเฮาต้องมาล้างออก ตะหน่อยล้างออกขัดออกดีๆน้ำมันเพราะว่ามันต้อง ขัดออกเด้คันซั้นมันเป็นคราบน้ำมันคราบดำ
มันสิบ่น่ามันสิน่าเกลียด
มันสิบ่น่ารับประทานเราต้องเฮ็ดหยังเราต้องเฮ็ดให้มันสะอาดอืม ตาหน่อยก็
สำคัญคือเตาแหละ
ครับผมตาหน่อยก็ไปเก็บร้านให้
เพราะว่ามันใช้ยาก
ดับฟงดับไฟ เพราะว่า ยามกลางเว็นตาหน่อยสิเตรียมของไว้ให้ครับผมเตรียมพวกกระเทียมแช่เส้น แช่เส้นตำ ปอกกระเทียม ปอกกระเทียมปอกเอ่อ อิหยังก็แม่ขิง ครับผมปอกขิงไว้ให้เพิ่นดองแหม เตรียมของไว้ให้เพิ่นล้างทำความสะอาดถ้วยชามน้ำอุปกรณ์ แต่ว่ามื้อวานตาหน่อย เพิ่นเฮ็ดยามมื้อแลงแม่นบ่ตาหน่อยล้างออกหมดแล้ว อืม มื้อแรกๆก็ มันเฮ็ดดึก <laughs>
เราต้องวางแผนให้ถูก
ครับต้องต้องเฮ็ดคนละหน้าที่เมียก็ไปขายผัวก็มา แต่ว่าตาหน่อยยัดน่ะตาหน่อยเอ้ยตาหน่อยคั้นตาหน่อยเฮ็ดปรุงรสน่ะตาหน่อย เอ่อเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าก็ได้แค่เตรียมของให้เพิ่นเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังให้เพิ่นครับผม อืมก็ได้ส่ำนี้เดี๋ยวอันนี้เพิ่นก็หั่นผักบักพริก โอ้ยมื้อ มื้อนี้ต้องไปซื้อ อันนั้นเด้อแม่อื่นเช้า
มื้ออื่นค่อยไป
ซื้อขิงอ๋อปอกทันบ่ ขิงต้องใช้ ปอกยากคือกันเด้พี่น้องบ่แม่นปอกง่ายๆเด้ ขิง ช้อนขูด กะหล่ำ
ล้างผักก่อน
อืม ผักนี่เราก็ต้องล้าง ใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำ แถมผัก แถมผัก กะหล่ำแถม พริก แถมขิงโอ้ เดี๋ยวเอา พริกให้มึง ไปแล้ว
ไปขายเห็ด
โอ้ยบักพริกเนี่ยโอ้ยเก็บไว้กินกับลาบมัน เดี๋ยวนึ่งข้าวไปซื้อลาบกินก่อนมื้อนี้ เก็บไปกินกับ นี่ก่อนพี่น้องมึงมึงมึงพริก วันหน่วยยาวๆกัดกรอบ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 เนี่ย กะหล่ำ โอเคพี่น้องเนาะ นี่ตัวน้อยเก็บไปกินกับลาบ เมียเอาไปหมดเด้เนี่ย นี่ละเตรียมของเดี๋ยวตัวหน่อยไปตั้งร้านให้เพื่อนก่อน หนาวหนาว
หนาว
ทาง บ้านเฮาบ้านร้อยเอ็ดหนาวคักเด้ออยู่นี่ จักองศาเนี่ย สิบแปดสิบเก้าองศาบ่
อยู่นี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นโทรไป อันเอาใบนั่นกับหมอ หมอนัดนี่นี่มื้อนี้พร้อมเด้นี่ เดี๋ยวโทรไป เอาใบอิหยังก็ลงทะเบียนหอบแม่นบ่แม่ ฮะ
เพิ่นสิให้ใบของเพิ่นสินัดไปตรวจ
เออเดี๋ยวต้องโทรไปถามก่อน อ่ะโอเคครับไปก่อนสวัสดีครับ